ต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะ สวยๆงามๆของต้นไม้ ต้นดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ
คลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไปเพื่อนๆดูนะคะ
บัวทองค่ะ บัวทองค่ะ ไปกับรถนะแมว สุนันก็ ไปกับรถกับเรือสุนันก็
มีแต่เอาบรรยากาศกับรถกับเรือนี่แหละมาเพื่อนๆชมกัน
อ่า นี่เราก็อยู่ เส้นบางบัวทองนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็พาดูค่ะ
คลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไปเพื่อนๆดูนะคะคลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไปเพื่อนๆดูนะคะ
ต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะ สวยๆงามๆของต้นไม้ ต้นดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ
คลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไปเพื่อนๆดูนะคะ
ชมคลิป
คุณผู้สนับสนุนรายการเลยนะคะขอบ
คลิป
รถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนไปเพื่อนๆดูนะคะ
เราจะเอาบรรยากาศตามเมืองหลวง มาชมกันค่ะ
เราจะเอาบรรยากาศตาม
เมืองหลวง มาชมกันค่ะ มุ่งหน้าไปคลองหลวงกันจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะฝากขอบคุณคุณ สุนันก็ ไปกับรถกับเรือสุนันก็
มีแต่เอาบรรยากาศกับรถกับเรือนี่แหละมาเพื่อนๆชมกัน
เราจะเอาบรรยากาศตามเมืองหลวง มาชมกันค่ะ อ่า บัวทองค่ะ
ไม้ข้างทางสวยๆงามๆนะ ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆบรรยากาศรถเยอะแยะ แล้วมันก็ ไปกับรถกับเรือแล้วก็ มีแต่เอาบรรยากาศกับรถกับเรือนี่แหละมาเพื่อนๆชมกัน อ่า ชมคลิป คุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไปกับรถนะแมว เกาะกลาง วันนี้เราก็จะไปคลองหลวงกันนะคะ ก็อยู่เส้นบางบัวทอง ขอบคุณค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆบรรยากาศรถเยอะแยะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆ ไปกับรถนะแมวคุณค่ะ อ่า ไปกับรถนะแมวค่ะ ก็เลยจะเอาบรรยากาศตามเมืองหลวง มาชมกันค่ะ นี่เราก็อยู่ เส้นบางบัวทองนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็พาดูคลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเพื่อนๆดูนะคะคลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเพื่อนๆดูนะคะค่ะ ต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะสวยๆงามๆของต้นไม้ ต้นดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะสวยๆงามๆของต้นไม้ ต้นดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆบรรยากาศรถเยอะแยะ ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆ บรรยากาศรถเยอะแยะ ไปกับรถนะแมว ข้างทางสวยๆงามๆ ข้างทางสวยๆงามๆ คลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเพื่อนๆดูนะคะ ก็เลยจะเอาบรรยากาศตามเมืองหลวง มาชมกันค่ะ คลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเพื่อนๆดูนะคะ ข้างทางสวยๆงามๆ นี้เราก็อยู่ เส้นบางบัวทองนะจ๊ะเพื่อนๆ พาดู ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆบรรยากาศรถเยอะแยะ สุนันก็ ไปกับรถกับเรือสุนันก็ มีแต่เอาบรรยากาศกับรถกับเรือนี่แหละมาเพื่อนๆชมกัน มุ่งหน้าไปคลองหลวงกันจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะฝากขอบคุณคุณ สุนันก็ ไปกับรถกับเรือสุนันก็ มีแต่เอาบรรยากาศกับรถกับเรือนี่แหละมาเพื่อนๆชมกัน ค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆ
คลิปรถถนนหนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเพื่อนๆดูนะคะ
ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆบรรยากาศรถเยอะแยะ ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางดอกไม้สวยๆบรรยากาศรถเยอะแยะ บัวทองค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นไปบางบัวทองบางใหญ่แล้วก็ไปบางปะอินนะคะ
คลิปรถถน
หนทางให้เพื่อนๆดูก็ไม่รู้จะเอาอันไหนมาเพื่อนๆดูนะคะ
ข้างหน้าก็จะเป็นไปบางบัวทองบางใหญ่แล้วก็ไปบางปะอินนะคะ ต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะสวยๆงามๆของต้นไม้ ต้นดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ต้นไม้อยู่ตรงเกาะกลางนะคะสวยๆงามๆของต้นไม้ ต้นดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ ค่ะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆมุ่งหน้าไปคลองหลวงกันจ้า สำหรับ